สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับพี่นุ้ยนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่นุ้ยก็จะพาไปดูนะคะว่าวิธีการทอดแหนะคะ ที่โดยที่ไม่ใช่แค่แงะทอดนะคะ ในวันนี้มาดูว่าแหเขาตาถี่กว่านะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าวันนี้เขาจะทอดได้หรือเปล่านะคะพ่อค้าไอติมทอดแหนะคะ ก็ก่อนอื่นก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคะแล้วก็กด
น้องดัดด้วยน้องดัดด้วย
ติดตามให้กับพี่นุ้ยด้วยนะคะ
น้องดัดด้วย
นี่นะคะ ไปแล้ว นี่นะคะรถไอติมจอดอยู่นู่น นี่ ไปแล้ว
ไม่ได้เขียวแล้วแหละ
อย่าไปอย่าไป ดันมานี่ อีกลองต้องต้อง
นะอย่าลงมา
เฮ้ยไปเหยียบตัวกูนะ เฮ้ยไปเหยียบตัวกู เฮ้ยไปเหยียบตัวกูนะ
โอ้
มันลัดไปได้อะ
ความขโมยไปแล้วไอ้ตัน เกิดอะไรขึ้นพี่นุ้ย
หายแค่
ลื่น
ลื่น
พ่อค้าไอติม เฮ้ยไอ้ตันเดี๋ยวไหล
หมดเลยกู
เพื่อนหมดเลย
น้องดัดด้วย
ทัดทัดทัดลงเลยเรา ไปใหญ่มาทัด
เดี๋ยว ทิ้งไว้ก่อน
เว้ย เร็วดิลงไปงุ้น
เฮ้ยปลาใหญ่อะนะ
เต้นลุบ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 อยู่เนี่ย
โอ้ตัวใหญ่เลยนะ
ใช่เองเร็วๆดิ
ใช่ใช่
ใช่ บอใหญ่
กูหลอกมึงได้แล้วทัด
หลอก โดนหลอกให้งมแหหรือเปล่า
น้ำแก้ตะตุ่มมาแก้ผ้าหมดเลยไง
พอแล้ว
โอ้ ดูหุ่นคนมันงมแหคนมันงมแหก็เมา
ลงดินั่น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 มึงเห็นไหมนะเออมันยังไม่เชื่ออีกนะ
เอากลัวเหล้าหก
โอ้ยเป็นห่วงเอ็มร้อย ต่อแล้วก็น่ะปามดิ้นอยู่นั่นน่ะ
ปานอยู่ในจอ
บอ ใช่ บอก้า
เดี๋ยวเลย
แม่มอง
นะดูนะเขาก็จะงมแหนะคะ น้ำตื้นนิดเดียวนะ แต่หว่านใส่ตอนะคะ
สปาริก้า
<laughs> งมฟรีไม่ได้ปลามาเสียเลิกตั้งแต่ลื่นตรงนู้นแล้วนู่นน่ะ
ปลามันตื่น ปลามันตื่น
กลัวกูตายแล้วมั้ง
ลวกไข่ ไข่
อ่า
ไข่ตะไคร้
มาที่มามาบดที่ไหนดิ สลัด
โอ้โห
เร็วดิ
อะไรของมึงอีกแล้วเนี่ย
ต่างไปแล้ว เอามึงล้างเลย
ไข่กับตะไคร้
ล้างแหเลยโยนให้เขาล้างเลย
ไม่ใหญ่ดีเลย ดูดากเดือกเปื้อนหมด
ปะปะ
โอ้ยหาย
ท่าเลยพ่อค้าไอติม
<laughs> ตูดเปื้อนหมดเลย เนี่ยค่ะก็เมื่อกี้ลื่นตรงนี้เลย นะคะร้อยใหม่ๆเนี่ยเปียกๆเนี่ยลื่นตรงนี้เลยนะคะเมื่อกี้นี้นะคะ นี่นะคะวันนี้นะก็คือเขาทอดแหไม่ได้นะคะเสียเลิกตั้งแต่ตอนลื่นเลยนะสงสัยปลาจะตื่นนะคะก็คนไหนชอบคลิปแบบนี้นะคะก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคะแล้วก็กดติดตามให้กับพี่นุ้ยด้วยนะคะในช่อง NNKChannel นะคะคลิปนี้พี่นุ้ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that.